Love is not tourism มาเรียกร้องให้ไทยเปิดให้คู่รักเข้ากัน ก่อนอื่นขอให้เพื่อนๆได้จดเว็บไซต์นี้เอาไว้นะ หรือเดี๋ยวเราจะลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอ ก็คือเป็นลิงก์ที่จะเข้าไปตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยได้มีคนมาตั้งแคมเปญในเว็บไซต์ของ Change.org ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เป็นเหมือนกระบอกเสียงให้คนได้เรียกร้องในเรื่องต่างๆที่ไม่ยุติธรรมเนี่ยให้กับทางการของประเทศต่างๆทั่วโลกได้รับรู้ ตรงเนี้ยเราได้เห็นจากเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งของเรานะ ได้มาแชร์แล้วเราก็เอามาบอกต่อ ก็คือมีคนได้ตั้งแคมเปญใน Change.org ขึ้นมา เพื่อเรียกร้องให้ทางการของประเทศไทย เปิดพรมแดนให้กับคู่รัก ย้ำนะ คู่รักเท่านั้นนะ ไม่ใช่คนทุกกลุ่มนะ ในแคมเปญเป็นแฮชแท็กว่า love is not tourism ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไอ้แฮชแท็กอันเนี้ยไปแท็กใน Facebook หรือ Twitter หรือที่อื่นๆได้เลย คือแชร์กันไปเยอะๆนะ ก็คือแชร์ยังไงเดี๋ยวค่อยพูดอีกทีนึง ก็คือให้คนทั่วไปได้รับรู้ คือตอนนี้ทางประเทศไทยอ่ะเขาไม่ใช่ไม่เปิดให้เข้านะ ต้องให้ความยุติธรรมนิดนึง เขาเปิดให้เฉพาะคนบางกลุ่ม ซึ่งแน่นอนว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวของประชากรชาวไทยที่สามารถเข้าได้ ถ้าเป็นคู่รักก็คือเป็นคนที่ได้จดทะเบียนแต่งงานกันแล้วเรียบร้อย แต่แน่นอนว่ามันยังมีอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มคนกลุ่มนี้ก็คือเป็นคู่รักที่คู่รักนานาชาติ คู่รักระยะไกลอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน หลายๆคนอาจจะที่ทุกวันเนี้ยได้อยู่กับคู่ของตัวเองอยู่ทุกวันเจอหน้ากันทุกวันเนี่ยอาจจะลืมไปแล้ว หรือใครที่คิดจะค้านเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้คิดดูให้ดีก่อน เราอาจจะลืมไปแล้ว ด้วยความที่เราอยู่กับคู่ของเราทุกวัน ก็เลยลืมไปว่าถ้าเราต้องห่างจากคู่ของเรา ห่างจากคนรักของเรา จริงๆไม่ต้องหลายเดือนนะ เอาแค่เดือนเดียวเนี่ย เราจะรู้สึกยังไง เราก็ต้องคิดถึง แต่นี่คือกลุ่มคนกลุ่มนี้ดูตามความหมายให้ดีนะ Love is not tourism ความรักไม่ใช่การท่องเที่ยว ดูตามความหมายให้ดีว่าตอนนี้วิกฤตโควิด -19 เนี่ยระบาดไปทั่วโลก ประเทศต่างๆจำเป็นต้องปิดพรมแดน เพื่อที่จะป้องกันการระบาดซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้อง อันนี้เราเห็นด้วย แต่ว่านะ คนที่ถูกปิดกั้นมากที่สุดก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยว แน่นอนว่าเป็นเพราะว่าเขากลัวว่าคนที่เข้ามาท่องเที่ยวนั้นก็จะเข้ามาแพร่เชื้อโควิด -19 ให้กับคนในประเทศ แต่ว่า Love is not tourism ความรักไม่ใช่การท่องเที่ยว คือหมายความว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะ ที่เป็นคู่รักกันเนี่ย ก็คือหลายๆคนเขาก็บอกเลยว่าขอแค่ให้ได้เห็นหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง ขอแค่ให้ได้กอดคนรักอีกครั้งหนึ่ง จะให้เขาทำอะไรก็ยอม ให้เขากักตัวเหมือนปกตินั่นแหละ คือมันจะต้องมีการส่งหลักฐานอยู่แล้วว่าคุณเป็นคู่รักกันจริงหรือเปล่า อย่างเช่นรูปถ่ายยืนยันความสัมพันธ์ หรือว่าตราประทับในพาสปอร์ตว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาเคยเข้ามาไทยแล้วหรือยัง เข้ามานานแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือให้เขาส่งหลักฐาน ก็จะยืนยันได้ว่าเป็นคู่รักกันจริงแน่ๆ แล้วเข้ามาปุ๊บเนี่ยคนกลุ่มนี้เขายินดีที่จะกักตัว 14 วัน หรือให้เขาทำอะไรไปตรวจอะไรเนี่ยเขายอมหมด เดี๋ยวออฟจะอ่านความคิดเห็นจากตรงนี้ให้ฟังนะ โอเคเรา ไล่มายาวมากเดี๋ยวยาวๆเดี๋ยวไว้ไปต่ออีกทีนึงทีหลัง ก็คือในแคมเปญเนี้ย มีคนที่เขาตั้งขึ้นมา ตอนนี้ณเวลาที่พูดมีผู้สนับสนุน191คนแล้ว ขออีกให้ถึง200คน ไม่รู้นะ200คนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆก็ทำง่ายๆเพียงแค่ว่าเข้าลิงก์ตามที่เราบอกก็คืออันนี้นะ หรือดูใต้วิดีโอนะ เสร็จแล้วก็เข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็คือเพียงแค่เนี่ยลงชื่อนามสกุลอีเมล แล้วก็เมืองใช่ไหม ประเทศนี้เขาตั้งไว้อยู่แล้ว เป็นประเทศไทย เสร็จแล้วก็กดปุ่ม ร่วมลงชื่อสนับสนุนไอตัว check box ตรงนี้จะเช็คหรือไม่เช็คก็แล้วแต่ แค่เนี้ยทำแค่เนี้ย มาลงชื่อข้อมูลนิดเดียว เสร็จแล้วก็กดปุ่มสีส้มนี่ลงชื่อสนับสนุนแค่เนี้ยจบ เพียงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องการแสดงความคิดเห็นนะ จะต้องล็อกอินสมัคร ID ก่อน เนี่ยเข้าสู่ระบบหรือสมัครใหม่ตรงขวาบนเนี่ยนะ ถ้าเราต้องการคอมเมนต์ต้องการแสดงความคิดเห็นนะ แล้วทีนี้มีบางคนเขาคอมเมนต์ว่า คนไทยเขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะ คุณมีภาษาไทยไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คนตั้งเขาก็ดูแล้วดูไม่ออกว่าเป็นคนประเทศไหนนะ นี่คือตามไอคอนของเขาไง อาจจะไม่ใช่คนไทยก็ได้นะคนตั้งเนี่ย ก็คือเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าการปิดพรมแดนระหว่างประเทศเนี่ยก็คือเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะ ต้องหยุดการท่องเที่ยวเนี่ยเพื่อป้องกันพวกเราคนในประเทศแล้วก็คือป้องกันตัวเอง แต่ว่านะ ความรักไม่ใช่การท่องเที่ยว คือเราห้ามไม่ให้คนเข้ามาเที่ยวเพื่อป้องกันการระบาด แล้วมันไม่ใช่แค่การมาท่องเที่ยวพักผ่อนในฤดูร้อนนะ คือความรักไม่ใช่การมาท่องเที่ยวพักผ่อนในฤดูร้อนนะ เขาบอกว่าความรักเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิต และอนาคตของมนุษยชาติทั่วโลกอ้าวก็จริงอะถ้าไม่มีความรักแล้วมนุษย์ของเราจะเหลือรอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไง ถ้าเราไม่มีเรื่องของความรักนะ มันก็เหมือนกับเรามีชีวิตอยู่ไปวันๆอะคิดดูต่อให้เป็นคนเก่งระดับเทพแค่ไหนเนี่ยนะ แต่ว่าเขาเนี่ยต้องมาทนทุกข์เพราะว่าเขาไม่ได้เจอคนรักเนี่ยนะ มันก็เหมือนอยู่ไปวันๆเหมือนหมดอะไรตายอยากอะ จากคนมีชีวิตชีวาก็อาจจะเป็นคนที่ไม่มีวิญญาณ ไม่มีแรงบันดาลใจใดๆ ฉะนั้นมันเป็นอนาคตของมนุษยชาตินะ เรื่องของความรักเนี่ยเราไม่ควรมองข้ามนะ ฉะนั้นใครที่จะบอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้คู่รักเข้ามาเนี่ย คิดดูใหม่ ก็คือตอนเนี้ยคู่รักนานาชาติและก็ครอบครัวของพวกเขาเนี่ย ก็คือกระตุ้นให้ทางการไทยเนี่ยได้ยกเว้นข้อจำกัดการเดินทาง คือให้พวกเขาเข้ามาเถอะอ๊อฟก็เห็นด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของการท่องเที่ยวอ่ะ มันเป็นเรื่องเดียวกับที่ทางการของเราอนุญาตให้คนที่เป็นครอบครัวของชาวไทยเข้ามา คืออันนั้นเขาจดทะเบียนแล้วไง แต่แค่พวกนี้เขายังไม่ได้จดทะเบียน แต่เขาก็รักกันจริง ก็ให้เขาแสดงหลักฐานว่าคบกันจริง ๆ หรือเปล่า อย่างที่อ๊อฟบอกรูปถ่ายหรือว่าจดหมายที่บรรยายความสัมพันธ์ หรือว่าตราประทับในพาสปอร์ตว่าฝ่ายต่างชาติเนี่ยเขาเคยเข้ามาจริง ถ้าเกิดว่าเขาไม่เคยมาเลยแล้วมาบอกว่าเป็นคู่รักเนี่ย อันนั้นอ๊อฟก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน ก็คือต้องแสดงให้เห็นว่าคบหากันจริง ๆ ก็อนุญาตให้เขาเข้ามา เขาพร้อมเลยที่จะกักตัว เสียค่าใช้จ่ายอะไรไปตรวจอะไรเนี่ยพร้อมหมดทุกอย่าง แล้วก็แน่นอนว่าพวกเนี้ยเขาไม่ได้เที่ยวอยู่แล้ว เขาเข้ามาปุ๊บเขาขอแค่ได้เจอหน้าอีกฝ่ายหนึ่งเจอหน้าคนที่เขารักได้กอดกัน แค่เนี้ยเขาก็โอเคแล้ว ไม่ต้องให้เขาเที่ยวก็ได้อะไรเงี้ยนี่คือที่ อ่านมาตลอดแล้วเขาก็พูดกันมาแบบนี้ เรามาดูความคิดเห็นในนี้นิดนึงเขาบอกว่าเนี่ย boyfriend ของฉันแล้วก็ตัวฉันเนี่ยอยากจะเจออีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็พวกเราอยากจะสร้างอนาคตที่ดีร่วมกัน แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันจำกัดมากเลย ถ้าเกิดว่าฉันอยากจะออกไปนอกประเทศน่ะ มันก็ยากที่จะกลับมา คือไม่ให้คนนอกเข้าอ่ะ ถ้าฉันออกไปเนี่ย ฉันก็กลับมาลำบาก แล้วก็ยังไม่อนุญาตให้คนข้างนอกเขาเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ย มันยากมากๆที่จะอยู่แบบนี้ จริงๆไม่ใช่คนนี้พูดคนเดียวเราติดตามมาตลอดเนี่ย มีแต่คนที่พูดอย่างนี้เยอะมาก มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ คนที่ไม่เข้าใจก็ได้โปรดเข้าใจ อันนี้อ้ำพูดเอง เมื่อกี้คนไทยนะเราปิดชื่อแต่ว่าอันนี้คนต่างชาติบ้างแล้วเขาก็พูดเหมือนกัน เขาบอกว่าฉันไม่สามารถเจอหน้า girlfriend ของฉัน เนื่องจากไอ้กฎการห้ามเข้านานาชาติเนี่ย มัน6 เดือนแล้วนะ แล้วฉันก็คิดถึงเธออย่างมากเลย แล้วก็คนนี้เหมือนกันก็คือ girlfriend ของฉันเนี่ยอยู่ในประเทศไทย แล้วก็พวกเราก็ถูกพลัดพรากจากกันมา4 เดือนแล้ว ได้โปรดอนุญาตให้คนอย่างพวกเราเนี่ยได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเถิด แล้วก็พวกเรายินดีที่จะถูกกักตัว ถูกทำอะไรก็แล้วแต่ที่รัฐเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ย ยินดีปฏิบัติตามกฎหมาย อันนี้ก็คนไทยเหมือนกัน ก็ขอปิดชื่อนิดนึง ประชากรของไทยจำนวนมากก็คือคงหมายถึงคนที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้นะ แล้วก็คู่รักของพวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถกลับประเทศได้ อันนี้คนต่างชาติบอกว่าเพื่อนของฉันน่ะ คือไม่รู้เรียกร้องให้ตัวเองหรือเปล่า เพื่อนของฉันต้องการที่จะกลับไปประเทศไทยเพื่อที่จะไปเจอหน้าลูกที่เพิ่งเกิดของเขา อันนี้ก็มีเหมือนกันนะ คือมีลูกด้วยกันแล้วก็ฝ่ายชายก็ต้องกลับประเทศตัวเองไป แล้วก็เตรียมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าเข้ามาไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้จดทะเบียนหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย คือสมัยนี้เรื่องจดทะเบียนมันไม่ได้เป็นเรื่องบังคับขนาดนั้นนะ มันอยู่ที่พฤติกรรมมากกว่า ก็คนนี้ก็เหมือนจะเรียกร้องให้ลูกชายมั้ง ฉันก็อยากจะให้ลูกชายเนี่ยได้เจอหน้าลูกชายที่เพิ่งเกิดของเขาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คนไทยแน่ๆ คือเพื่อนๆมาคอมเมนต์ภาษาไทยได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็คือมีแฟนเป็นชาวต่างชาติต้องการให้ไทยเปิดประเทศไม่เจอกันมา7 เดือนแล้ว มาพิมพ์กันเลยเยอะๆ ส่งลิงก์นี้ให้กับไอ้ลิงก์ของ Change.org เนี่ยนะ ไม่ใช่ลิงก์วิดีโอเรานะ <laughs> ให้กับทางการในประเทศไปเลย ให้เขารู้ คนนี้ก็คนต่างประเทศอีก เขาก็บอกว่าฉันก็มีคู่ของฉันที่เป็นคนไทยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แต่ง ก็ฉันน่ะอยากจะกลับไปประเทศไทยเพื่อไปแต่งงาน จะมาแต่งงานซื้อบ้านซื้ออะไรพวกเนี้ยแล้วก็เพื่ออนาคตที่ดีของพวกเราอะไรประมาณนี้ก็มีอีกคนต่างชาติฉันอยากจะกลับไปเจอครอบครัวของฉัน ก็คงหมายถึงอยากจะกลับมาไทยมาเจอครอบครัวคนต่างชาติมีครอบครัวเป็นคนไทยก็เยอะนะ ฉันอยู่ประเทศไทยภรรยาและก็ลูกของฉันก็เป็นคนไทยแต่เขาเป็นคนต่างชาติแล้วก็ตอนนี้มันปีนึงแล้วนะที่ฉันไม่ได้เจอพวกเขาอ่ะเป็นเพราะว่าโควิด -19 นี่แหละสำหรับสภาวะจิตใจของครอบครัวของเราแล้วก็พวกเราจะต้องอยู่ด้วยกัน แล้วก็คนนี้ก็ต่างชาติอีกดูรูปน่าจะมีอายุแล้วอยู่เหมือนกันนะมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของคนอายุน้อยนะ ฉันก็ไปไปกลับกลับประเทศไทยเนี่ย11ปีแล้วนะแล้วก็แต่งงานมา6ปีแล้วด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของอสังหาเนี่ย2ที่มีรถ3คันทั้งหมดนี้เป็นชื่อของภรรยาของฉันแล้วก็มีธุรกิจเป็นภัตตาคารเล็กๆ2แห่งด้วยฉันไม่ได้ต้องการการทรีตอะไรเป็นพิเศษนะคือไม่ต้องมาปฏิบัติอะไรฉันเป็นพิเศษนะ เหมือนว่าทางการไทยเนี่ยก็ต้องรู้นะว่าการที่พวกเรามาเนี่ยคืออันนี้ต้องบอกจริงๆว่าแปลไม่ค่อยเก่ง <laughs> ก็คือพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วก็ได้สร้างเศรษฐกิจให้กับท้องถิ่นได้ยังไงบ้างนะคือคนเขาเข้ามาเขาก็ไม่ได้จะมาแต่สนุกสนานหรืออะไรนะบางทีเขาก็เข้ามาสร้างเศรษฐกิจของเราด้วยเหมือนกันนะอันนี้สุดท้ายแล้วละกันก็คือฉันอยากจะกลับมาเจอกับ girlfriend ของฉันหลังจากที่ผ่านมาหลายเดือนแล้วแล้วก็รอก็รอแล้วก็ไม่แน่นอนว่าจะกลับมาเจอกันเมื่อไหร่ ก็สรุปว่าคนที่เรียกร้องเนี่ยเป็นคนต่างชาติเยอะกว่าคนไทยซะอีกที่อยากจะกลับเข้ามาแล้วก็ตรงนี้ก็บอกว่าฉันมีคู่หมั้นแล้วก็มีบ้านที่นี่แล้วฉันก็อยากจะกลับบ้านด้วยคงหมายถึงกลับไทยเนี่ยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถทำได้เนี่ยก็คือ hashtag นะ love is not tourism ตามที่คล้ายๆกันในนี้นะก็คือทำใน Facebook นี่แหละ love is essential เนี่ยตามหน้าจอนี้นะ hashtag อันใดอันนึงหรือว่าทั้งสองอันเลยก็ได้แล้วก็แชร์ไปเยอะๆตรงนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากก็ได้เนี่ยในนี้เขาก็แชร์รูปใช่ไหมที่เกี่ยวกับสื่อถึงความรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแค่ hashtag แล้วก็เป็นแค่ hashtag ก็พอก็คือให้คนข้างนอกรู้ หรืออาจจะบรรยายนิดนึงก็ได้ความรู้สึกของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นรูปเหมือนกันแล้วก็แฮชแท็ก หรืออาจจะเป็นรูปคู่ก็ได้อ่ะ เนี่ย เขาไม่ได้พูดอะไรนะเขาก็แชร์รูปแล้วก็มี hashtag love is not tourism เฉยๆนี่คนนี้ไม่ได้มีรูปด้วย <laughs> เป็นแค่ข้อความเฉยๆก็ได้เหมือนกันก็แชร์ไปเยอะๆให้เขาเห็น เนี่ยแบบนี้ก็ดีนี่ แบบนี้ก็ดีแค่แฮชแท็กเฉยๆนะ เนี่ยไม่ถึงขั้นต้องเป็นชายหญิงก็ได้นะแบบนี้ เราก็มาคุยกันนิดนึงก็คือว่าข่าวเนี้ยคือเรากำลังเรียกร้องให้ทางการไทยยกเว้นให้คู่รักใช่ไหมอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่ามันไม่ใช่การท่องเที่ยวมันไม่เกี่ยวกันท่องเที่ยวมันคือกรณีเดียวกันกับที่ทางการไทยเขาอนุญาตให้คนที่แต่งงานแล้วต่างชาติที่แต่งงานกับคนไทยแล้วสามารถเข้ามาได้ มันคือกรณีเดียวกันแค่ว่าพวกนี้เขาไม่ได้จดทะเบียนเท่านั้นเอง แต่ว่าก็ขอให้เขาโชว์หลักฐานรูปถ่ายหรือว่าจดหมายเชิญหรือเอาหมดเลยก็ได้อ้าวสำเนาพาสปอร์ตของคนที่จะเข้ามาว่าเคยมาไทยจริงหรืออะไรประมาณเนี้ยให้เขาโชว์หลักฐานให้เขาจ่ายอะไรก็ได้แล้วแต่ทางการไทยจะอยากก็ขอให้เขาเข้ามาเพราะว่าประเทศเราเนี่ยก็ไม่แน่ว่าจะได้เปิดเมื่อไหร่ใช่ไหมตอนแรกก็นึกว่าจะเริ่มต้นทำอะไรบ้างแล้วตอนเดือนสิงหาปรากฏว่าสุดท้ายก็เลื่อนออกไปอีก ก็ไม่รู้ว่าปลายปีจะได้เปิดหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ ยุโรปเนี่ยออฟขึ้นหน้าจอนี้ไว้เพราะว่าออฟได้เคยพูดถึงข่าวแล้วเมื่อประมาณปลายเดือนมิถุนายนว่าคู่รักโวย EU แค่อยากเจอกันไม่ได้จะไปเที่ยวคือ EU เขาใหญ่มากอ่ะเขาคือกลุ่มของประเทศในยุโรปประมาณ20กว่าประเทศเนี่ยมารวมตัวกันแล้วแน่นอนว่าคู่รักก็โวย EU ด้วยข้อความเดียวกันนี่แหละความรักไม่ใช่การท่องเที่ยว Love is not tourism ก็ส่งเสียงไปถึง EU คือ European Union จนกระทั่งบางประเทศ สมาชิกบางประเทศใน EU เขาใจอ่อนเขายอมเปิดให้ เราก็มาลำดับเหตุการณ์ก็คือ ถัดจากคลิปนั้นก็นี้เลยยุโรปเตรียมเปิดให้ไทยเข้า1กรกฎาคมก็คือออฟคิดว่าส่วนหนึ่งที่เขาเปิดเนี่ยนอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วเนี่ยคือเขาก็อยากจะเปิดให้ตามคำเรียกร้องของคนกลุ่มนี้เพราะมันมีเยอะจริงๆ แล้วก็ตามมาด้วยอันนี้ไม่เกี่ยวตามมาด้วยพวกเราเปิดกลุ่ม Facebook GoNoGuide แฟนฝรั่งเพื่อที่จะมีพื้นที่ให้คนกลุ่มนี้เขาได้เข้ามาคุยกันแล้วก็ตามมาด้วย2ประเทศแรกเลยที่ตอบสนองคำเรียกร้องของกลุ่มคู่รักก็คือแต่จริงๆเขาก็เปิดให้ท่องเที่ยวด้วยนะก็คือเยอรมนีแล้วก็สาธารณรัฐเช็ก ก็เปิดให้เข้า คือขอวีซ่าได้แล้วก็เข้าได้แล้ว ตามมาด้วยแฟนเดนมาร์กยิ้มออกแล้ว เดนมาร์กเปิดให้เฉพาะเยี่ยมเยียนเข้าได้แล้วแล้วก็ตามมาด้วยเนเธอร์แลนด์ลักเซมเบิร์กเปิดให้ท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนเข้าได้เลยเห็นไหมคือเรียกร้องกันไปเขาก็ตอบสนอง คือยุโรปเขาก็ตอบสนองคำเรียกร้องของคู่รักแต่ว่าทางการไทยจะตอบสนองหรือเปล่าแล้วก็ตามมาด้วยสวีเดนก็เปิด 100% ท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนเข้าได้ แล้วทีนี้มันก็มีแค่ไม่กี่ประเทศใช่ไหมที่เขายอมเปิดเมื่อกี้พูดไปน่าจะสัก5หรือ6ประเทศใช่ไหมยังเปิดไม่หมดพี่ใหญ่ European Union ก็เลยกระทุ้งให้คู่รักอีกรอบหนึ่งให้เปิด ยังมีคนที่ยังไม่ยอมเปิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ใหญ่เขาก็ช่วย คือเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างประเทศสมาชิก20กว่าประเทศเนี่ยเขาก็ช่วยกระทุ้งให้อีกรอบหนึ่งตามวิดีโอนี้ ผลปรากฏว่าตามมาด้วยอิตาลีเปิดณวันที่พูดนี้ยังขอวีซ่าไม่ได้แต่ว่าอีกไม่กี่วันศูนย์รับยื่นวีซ่าก็จะเปิดให้ขอวีซ่าแล้วก็เดินทางเข้าได้แต่ก็มีบางประเทศอย่างเบลเยียมก็ยังคิดมากอยู่ก็จากที่เคยเปิดก็กลับมาขอปิดอีกครั้งหนึ่งขอคิดดูก่อนก็มีบ้างที่เปลี่ยนใจแล้วก็ถัดมาต่อจากอิตาลีก็คือกรีซก็เปิดท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนเข้าได้ ต่อจากกรีซก็เป็นยูเครนก็เปิดต่อ แล้วก็สุดท้ายก่อนหน้าวันที่พูดฝรั่งเศสเปิดแล้วท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนเข้าได้ก็คือเกือบ10ประเทศแล้วมั้งที่เขายอมเปิดให้ก็คือปิดท้ายก่อนที่ออฟจะพูดก็คือฝรั่งเศสเปิดให้เข้าได้ฉะนั้นก็คือประเทศใหญ่ๆตอนนี้หลายประเทศเขาก็ยอมเปิดให้ในยุโรปนะเขาก็ยอมเปิดให้ท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียนเข้าได้เลยด้วยซ้ำไม่ใช่เฉพาะคู่รักอย่างเดียวสรุปว่าสำหรับกรณียุโรปแล้วการเรียกร้องของคู่รักก็มีผล สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะออฟบอกไปแล้วว่ามันมีบางประเทศที่เขายอมฟังเสียงเรียกร้องของคู่รักแล้วก็เปิดให้เข้าแล้วใช่ไหมแน่นอนว่าก็ต้องมีบางคนสมหวังไปแล้ว ก็อยากให้ถึงแม้บางคนที่จะสมหวังแล้วก็ตามเนี่ยนะก็อย่าลืมว่ายังมีคนที่ยังไม่สมหวังอยู่ก็ขอให้เพื่อนๆที่สมหวังแล้วเนี่ยช่วยคนที่ยังไม่สมหวังนิดนึง ตอนนี้มีหน่วยกล้าตาย <laughs> ไม่ใช่ว่าเปิดขอวีซ่าได้แล้วปุ๊บจะไปได้ง่ายๆสบายๆนะอย่างที่บอกว่ามีอุปสรรครออยู่มากมายเลยทั้งตอนไปและตอนกลับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนที่เป็นหน่วยกล้าตายก็ถือว่าสมหวังไปแล้วหน่อยนึงถึงจะยังมีอุปสรรคเยอะใช่ไหมก็เลยอยากให้กลับมาช่วยคนที่ยังไม่สมหวังว่ามีบางคนที่เขาไปไม่ได้จริงๆที่เขาเสี่ยงแบบเราไม่ได้จริงๆอย่างเช่นว่าอาจจะมีครอบครัวต้องดูแลหรือว่าเขาไม่ได้มีเงินที่จะไปหรือว่าเขามีหน้าที่การงานที่ทำให้ไม่สามารถไปได้หรือเหตุผลอื่นๆมากมายก็มาช่วยกันคนที่สมหวังแล้วก็มาช่วยคนที่ยังไม่สมหวังคนที่ไม่สมหวังก็ความหวังของเราอาจจะค่อนข้างริบหรี่นะเพราะว่าไม่รู้ว่าความทางการไทยจะมีความคิดเหมือนทางการของ EU หรือเปล่าใช่ไหมแต่เราก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย ก็คือเพียงแค่เราก็มาลงชื่อในนี้เสร็จแล้วเราก็ช่วยกันส่งลิงก์เนี่ยไปให้กับทางการเขาดูว่าเขาจะยังใจแข็งต่อไปหรือว่ายังไงคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเอาบอกได้เลยไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับในประเทศของเราเนี่ยนะแต่ก็ถือว่าดีกว่าที่ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ขอย้ำอีกทีนึงว่าการที่ออฟมาพูดตรงนี้ เป็นเพราะว่าออฟเข้าใจเหตุผลตัวออฟเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในคนกลุ่มนี้เพราะว่าออฟเองก็มีคนที่ออฟรักเนี่ยอยู่ข้างๆออฟอยู่ทุกวันอยู่แล้วในตอนนี้แต่ว่าออฟก็จินตนาการว่าท็อปต้องห่างจากคนที่ออฟรักไม่ต้อง 3-4 เดือนอ่ะคือโควิดมัน4 เดือนแล้วใช่ไหม เอาแค่เดือนเดียวอ่ะเราก็คิดถึงกันจะแย่อยู่แล้วอะไรเงี้ยฉะนั้นเราก็เข้าใจคนที่ต้องพลัดพรากจากคนรักมันไม่ใช่เรื่องของการท่องเที่ยวไม่ใช่เรื่องของการเที่ยวเล่นมันคืออันนี้อ้างอิงตามที่เขาพูดในนี้นะมันคือเรื่องของ สุขภาพจิตและเรื่องของอนาคตของมนุษยชาติก็หวังว่าคนที่ ไม่ได้เจอภาวะเนี้ยและคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยจะยอมเข้าใจเหตุผลเพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มที่แต่งงานแล้วแล้วก็ตอนนี้แต่งงานกับชาวไทยแล้วแล้วก็สามารถเข้ามาได้แล้วในตอนนี้ใช่ไหมแค่เขายังไม่ได้จดทะเบียนแต่เขาคือกลุ่มเดียวกันกับคนที่แต่งงานแล้ว ครับก็ทีนี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง